คือกันเป
เดี๋ยวแต่พี่เพียวหน้าโหลมากเหมือนเขาไปหมด เจ็บใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมมีคนบอกว่าพี่เพียวกับพี่อุ๋งอิงอ่ะหน้าเหมือนกัน
ฝนหยุดแล้วพี่น้องมาโลดมาโลดมากันหลายๆ
พี่น้อง อ๋อเลยได้เนี่ย
เจ็บใจ
อืม
พี่น้องค่ะตอนนี้นะงานเฮาคือสามารถซื้อบัตรเขามาเบิ่งได้แล้วนะคะตอนนี้เราจำหน่ายบัตรแล้วนะคะแล้วก็บ่มีฝนค่ะพี่น้อง
แห้ง
ห้ามพลาดด้วยค่ะแรงนี้ค่ะมีโชว์
เสร็จที่ล่ะส่วนที่
หลายโชว์เลยให้พ่อแม่ที่เบิ่งด้วยค่ะ มาดูนะคะว่าสาวน้อย
แซกไม่ค่อยพอใจ
แต่การหนางานเขามีเสือน้ำเด้อค่ะ รัตนาพรเนี่ย
สมมุติว่ามัน
สวยงามตามท้องเรื่อง
เราก็
อืม
เห็นใจบักเตยเนี่ยค่ะเห็นใจบักเตยเนี่ยบักเตยมันอยากเล่นน้ำมู
เรามีแจกวัวด้วยนะคะ วัวแม่ใคร
อืม
เริ่มจะเจ็บแล้วนี่เตยอยากเริ่มแล้ว
พี่หวานมาบอกซอยเนี่ย
มันเปิดไหมเราบอก มันมีไหมมันบ่มีไหมได้ลูกสวัสดีค่ะ
นี่แหละสิ่งที่เต้ต้องการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักงานแดงนะคะดีวันนี้เปิดฤดูกาลว้าวยิ่งใหญ่อลังการมากเลยมีเอฟเฟกต์มาเพิ่มมี
แต่ว่าคือพูดแล้ว
เขาไม่ได้ยิน
ภาษาไป
อันนี้แปลว่านักเต้นติ
นะคะ
แมนเยี่ยมที่เลิศทุกอย่างแบบดีว้าว นี่เดี๋ยวเพื่อนยังจะได้ยินเท่านี้เขาต้องไปยังไปบอกใส่ไหมไม่อะนะ ไอจุดแล้วอยู่ตีแล้วไปกับนักศึกษา
เรื่องไปวันนี้อยู่สารคาม
เบา ขันมาสารคามนี่จอดรถตู้แล้วก็ทิมลูกน้องไว้แล้วคนไปใส่แบบนี้นี่
พูนค่ะในเมืองเหรอ
เข้าไปในเมือง
เปิดแล้วเปิด พี่น้องมีเสืออยู่เด้อค่ะวันนี้เขาเปิดฤดูกาลแล้วค่ะเนาะตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากค่ะ
เรดาร์วันนี้มีนะคะ
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งไหมคะ ปลอดโปร่งค่ะปลอดโปร่งเพราะว่าพ่อไปนวดปลอดโปร่งตลอดนะคะ
บอกแม่น
คนกินเดียวก็ต้องนั่งเขาอ่ะ
อยู่ก็อยู่ใส่ก่อนเพิ่นมา
ฝนตกอะไรวะปั๊มเข้าเทคแหม่นวนครแหม่
ฝนตกอุตส่าห์ฝนตกว่าสันเดแม่
ลาดกระบัง
แล้วยังว่าทำไมโทรศัพท์พ่อเรดาร์มันบอกว่า
อืมอืม
ตอนนั้นน่ะฝนตกแบบ
ท้องฟ้าปลอด
อืมอืมแม่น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 
เบิ่ม ของพ่อปลอดโปร่งนะว่าสันแต่ว่าเขาเปียกหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ แม่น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 
ค่ะเสื้อหน้างาน400 บาทนะคะฝากมาได้จ้าเกิดเบอร์ที่3เด้อเบอร์แล้วเบอร์เลยได้นี่ คันเบิร์ดแล้ว เดี๋ยวเขาก็สั่งมาขายไหมก็บ่เป็นอย่างเขาก็ซื้อ
ตอนนี้บาง
ได้คือเก่า
ก็จะสั่งไปนะคะ
อยากได้เบอร์ไหนอยากได้อะไรสั่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บตังค์ เพราะพี่ตุ้นตอนนี้เขาน่าจะอยู่ที่สาย ใช่
เอาสองโต๊ะได้ไหม
หรอกแน่นอนเฉย
ได้สองโต๊ะก็ได้นี่
สองโต๊ะก็ได้
อืม
อ๋อไม่ออก
อืมอืม
อันนี้
อืม
พูดมาคือความจริง
บอก
ไม่กินจริงๆนี่แหละไม่เกี่ยวกับ
ฝ่ายเห็นงานดูไหม
สังคมช่างหัวมัน ไปเห็นงานดู
สังคมช่างหัวมันหิวฝ่ายงานดู
ยังอ่ะ
มันหยดมันหยด
หยดหยด
มันย้อย
บ่ยศใส่เสื้อหรอบ่เอา
ไม่เป็นไรลูกเสื้อขาวมันเกิดมาเปื้อนอยู่แล้วมันหน้าที่มัน
ทิชชู่เนี่ยทิชชู่เนี่ยผู้ใดมี
เสื้อแดงก็เปื้อนได้นะ
นู่นแม่อยู่นู่น
อ้าว
เสื้อแดงก็เปื้อนได้เสื้อแดงก็เปื้อนได้
เหมือนเขาตั้งใจอ่ะ เหมือนเขาจงใจจะ กลั่นแกล้งพี่อะไรสักอย่าง
ประแดงเล่าประแดงเล่ากินแม่
อันนี้น้ำจิ้มมันย่อย อันนี้น้ำจิ้มแบบซีฟู้ด
ขอบคุณค่ะ
ปีที่แล้วครับเป็นสีแบบทองนะ เป็นสีบลู แต่ว่ามันเข้า
หาที่มาไม่ได้
โอ้ยกินไปได้แซ่บเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ไปหา
ฝนมันตกลูกบางจังหวัดก็น้ำท่วม
เราไม่ได้เอารถมาเอง
เอาน้ำไหมน้ำเปล่าไหม เอาน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่าให้ลูก มีไหม น้ำเปล่า
เปล่า นี่ไงเปล่าแล้วไง เดี๋ยวเอาซิมใหม่ว่ามันมีผิดบอ
ที่สุดปิด
ว่าอะไรมันก็แซ่บคือรถไหลแบบนัวเลยนัวเลย นัวเลย
คนอยาก
นี่เดี๋ยวลูกยืนอ้อม
มาหรือว่ามันต้องทำจังหวัด
อีดี
ว่ามือไหนก็เป็นเสือ
ทั้งห้องแล้ว
12
โมง
2 ทุ่มลูกก็จะมา4 ทุ่มเชื่อบ่
โอ้
เขาถามว่าเบิ่งไงเรามีบอก พองานมันสอดแจงไง เอาซอยอีสานยังว่ามานะเอาซอยอีสานว่านั่นหอดเรือ
ว่า งานอีสานนั่นเหลือ
แม่
รอบตัว
ไอ้รอบปิดฤดูกาลนะแม่
เออเป็นสิเลย
ตื่นมาตี 4แม่งโคตรเต็มอยู่เมาแห้งอยู่
มาจะใส่พูดดิ
เออมาเลยใส่บู
มนุษย์เต็มไปหมดเลย
นึกว่าสงครามเหมือนตื่นมาตี
บอเดือกเดือก
4เลย
เดือกคนมาก
กลาง ไอ้ บางปิดฤดูกาลเนี่ย
เออ
ตี 4 สะดุ้งตื่นขึ้นมามันคนเต็มลาน
ว่า เขาเปิดจังกะสี
เออเอาก็เปิดจากกสีแล้ว
พี่ตำรวจใช้แอลกอฮอล์
เอา
กินน้อยๆก็ไม่ได้
ไข่เน่าเป็น
กินน้อยๆก็ บอกว่าแถมอันนี้เราจังไหนเนาะ
อ๋อหมายถึงว่าไข่ไหมยกไข่ข้างห้างไหม
สวยแล้วปกติก็กินได้นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าบอดี้แข็งแกร่ง แต่ว่าบอดี้คิดว่า กินบ่อยๆมันไม่ดีเฉยๆก็เลยไม่ค่อยกิน เพราะว่ามันเปลือง เมื่อกี้กำลังจะดีแล้วนะ
กำลังจะดีแล้วอ่ะสรุป
เมื่อกี้พี่ฟังแบบเป็นคนดีเนาะเป็นคน เมื่อกี้ฟังแล้วแบบเป็นคนดีเนาะเป็นคนมีวินัยแบบตั้งใจทำงาน
ที่จริง ที่ซื้ออีกเอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ว่าจังไหนก็สิซื้ออีกอยู่ ใช่ไหม ว่าซื้อ
ถ้าเสือมากเลยเด็กตัวนี้
ว่า
ได้ตัวอีกตัวนึงนี้
จะอีกขาดเพราะเขาเปิดอีกตัวหนึ่งขาดหนึ่งครับตัวหนึ่ง
แมนเอาบ่ละเอาเลยบ่ละ เอาเลยบ่
หารกันไป
มันยังไงก็กินอยู่แล้วแหมไม่บ่ล่ะ
แต่เบิ้ลคนคนละร้อยกันแล้ว
วันมาอย่างนี้วันอ่ะวันบริกิน
ยากคนมายาก